เหมือนของไทยไหม
มุน
เหมือนส้มตำไหม
มุนส้มตำ
เผ็ดไหม
เผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะเตรียมตัวนะคะ เพื่อออกเดินทางต่อนะคะ ไปกันที่ 12 ปันนานะคะ และตอนนี้เราก็แวะเข้าห้องน้ำระหว่างทางนะคะ และเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็ออกเดินทางนะคะจากอ๋อไห่ต้าหลี่หยูนหนานนะคะ แล้วก็มุ่งหน้าลงใต้ไปกันที่นะคะ เขตปกครองตนเอง ชนชาติไทยนะคะ 12 ปันนาหรือในภาษาจีนเรียกว่าซีชวงปันนาไต่สูซื่อจื้อโจวนะคะ แล้วก็ที่นั่นนะคะก็คือเขตปกครองตนเองระดับจังหวัดนะคะของชาวไทยลื้อนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของมณฑลยูนนานประเทศจีนค่ะ และระยะทางจากหายต้าหลี่นะคะ ไปที่ 12 ปันนานะคะ ก็ใช้ระยะทางประมาณ 600 กว่ากิโลเมตรค่ะ ต้นไม้ใบหญ้านะคะ ก็ คล้ายๆกับ บ้านเรานะคะเพื่อนๆ เดิมนะคะ เส้นทางภูเขานะคะ เข้าออกปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะคะ อุโมงค์เยอะสุดๆนะคะ เมืองจีนน่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ข้างทางก็ภูเขาแบบเชียงใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะ แบบอารมณ์เชียงใหม่เหมือนกันเนาะ เหตุที่เราออกเดินทางกันเมื่อวานนี้นะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ที่ต้าหลี่คือแบบหนาวมากนะคะ ภูเขาข้างหลังนี่คือแบบหิมะตกเลยนะคะ ก็เลยแบบหนาวก็เลยคิดว่าควรจะลงใต้ต่อแล้วนะคะ ภูเขาที่นี่ก็จะคล้ายๆกับ บ้านเรานะคะ อุโมงค์ย่านนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวนี้นะคะ เมฆนี่จับตัวกันเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานคือเมฆแน่นมากกลางคืนนี่คือหมอกแบบมองถนนไม่เห็นเลยนะคะ อารมณ์เหมือนขับรถอยู่เชียงใหม่อะ <laughs> แบบนาปลูกผักนะคะ ขั้นบันไดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ลายอุโมงค์นะคะ น่ารักดีนะคะอันนี้ ก็เหลืออีก 274 กิโลเมตรนะคะ เพื่อนๆก็เราก็จะถึง 12 ปันนาแล้ว ทุกคนดูนะคะ ก็เป็นที่นิยมนะคะที่เมืองจีนนะคะ ขับรถท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็มีคนนิยมใช้นี่นะคะ คันนู้นก็เป็นแวนนะคะ นี่เป็น กระบะนะคะเพื่อนๆขับรถบ้านท่องเที่ยวในประเทศจีนนะคะ ก็ เป็นที่นิยมนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็จะมีจุดสำหรับจอดรถบ้านเนี่ยนะคะ ในหลาย ๆ ที่นะคะ ตามเส้นทางท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆถ้าใครจะมาขับรถบ้านที่เมืองจีนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ หรือว่าขับแบบว่าขับรถเที่ยวในจีนเนี่ยจุดพักรถมีเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน จุดจอดรถที่นี่นะคะ ก็สะดวกสบายมากนะคะเพื่อนๆมีห้องน้ำนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคน ตรงนู้นก็เป็นที่เติมน้ำมันนะคะ คือไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไรนะคะ สีฟ้าคือน่าจะ หรือว่าเอาไว้แบบนอน feel แบบ เต็นท์อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพื่อน ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็คือผูเอ๋อนะคะ ก็คือที่ผลิตชาผูเอ๋อชานั่นเองนะคะเพื่อนๆแต่นี่คืออยู่บริเวณรอบๆนะคะ ไม่ใช่ตรงจุด center นะคะทุกคน ผูเอ๋อนะคะ 145 กิโลเมตรนะคะ 12 ปันนาเหลืออีก 268 กิโลเมตรนะคะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ผูเอ๋อแล้วนะคะ ทุกคนเพื่อนๆเคยได้ยินไหมชาผูเอ๋อก็คือที่เมืองผูเอ๋อนะคะ ก็คือผลิตชาผูเอ๋อนะคะ หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าผูเอ๋อชานะคะเพื่อนๆก็คือที่นี่นะคะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในจุด center ของผูเอ๋อนะคะ เราอยู่บริเวณรอบๆนะคะ เนี่ยกระถินปะ ถึงย่านนี้นะคะ จะไม่มีภูเขาหิมะแล้วเนาะแต่ก็ยังสวยอยู่ดีนะคะทุกคนเพื่อนๆดูสิ ก็ดีเนาะก็ดีอยู่เหมือนกันเนาะไม่แย่ <laughs> ไม่ใช่ไม่แย่สวยเหมือนกันนะคะ ชุ่มชื้นชุ่มชื่นนะคะ ทุกคนก็ อารมณ์แบบว่าดูแบบอุดมสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะคะ ที่เมืองจีนนี่ก็นิยมเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ถึงจะไม่มีวิวภูเขาหิมะนะคะเพื่อนๆแต่มันก็ยังสวยอยู่ดีใช่ไหมคะ สวยนะคะสวยแบบแตกต่างกันออกไปนะคะก็สวยกันคนละแบบ แต่ก็สวยเหมือนกัน นี่นะคะอันนี้นะคะถ้าเบรกแตกนะคะหรือว่าเบรกไม่อยู่นะคะก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆสวยแบบ ภูเขาเขียวๆอะเนาะ <laughs> นี่นะคะทุกคนทุก ไม่เห็นแล้วอะเมื่อกี้มีตำรวจนะคะแล้วก็ไม่กล้าถ่ายนะคะเพราะว่าเวลาเราจะข้ามแบบเขตหรือข้ามพื้นที่หนึ่งนะคะก็จะมีการแบบว่า ตรวจรถนะคะก็ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแต่เราจะไม่ถ่ายเจ้าหน้าที่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่ดีนะคะก็เลยไม่ถ่ายนะคะเพื่อนๆ วิวดีนะคะทุกคน เดี๋ยวก็อึมครึมเดี๋ยวก็ ใสนะคะเดี๋ยวก็มีแดดเดี๋ยวก็ไม่มีแดดค่ะ อึมครึมแล้วนะคะทุกคนอึมครึมเลยนะคะ
有限速巴士拍照。150米处
อันนี้คือต้นอะไรอะทุกคน
有违法拍照。
มะพร้าวเหรอ หมากเหรอ หรือปาล์ม หมากเหรอ หมากหรือมะพร้าวไม่รู้ว่าทุกคน <laughs> ฝนตกนะคะ ฝนตกหยิมหยิมอ่ะ เราก็เหลือระยะทางอีก 62 กิโลเมตรนะคะเพื่อนๆเราก็จะถึงจิ่งหงแล้วนะคะ แล้วความรู้สึกของบีนะคะตั้งแต่เข้า 12 ปันนามาเนี่ยเพื่อนๆบีมีความรู้สึกว่าต้นไม้ใบหญ้านะคะข้างทางเนี่ยอารมณ์มันเหมือนกับเมืองไทยเลยนะคะเพราะว่าต้นไม้ใบหญ้าแต่ละพันธุ์แต่ละชนิดเนี่ยนะคะ เหมือนกับเมืองไทยมากๆเลยค่ะ จริงๆนะคะเพื่อนๆแบบอารมณ์มันเปลี่ยนไปเลยนะคะแล้วก็อาคารบ้านเรือนนะคะที่เปลี่ยนไปนะคะ ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องตรวจโควิดกันตรงนี้นะคะได้ยินมาว่าประมาณ40หยวนนะคะไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูกัน ตามเขาไปนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง มาตรวจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีระบาดนะคะ ก่อนเข้า12ปันนานะคะ ตอนเข้าเนี่ยเราจะต้อง ตรวจโควิดก่อนนะคะทุกคน ทุกคนที่จะเข้ามานะคะ ก็ต้องตรวจหมดนะคะถ้าเลย 12 ปันนาไปก็จะเป็นเมียนมานะคะทุกคน เมียนเตี้ยนนะคะ นี่เรากุ้งก็กำลังไปถามนะคะว่ายังไงนะคะ ตอนแรกตกใจหมดเลยนะคะ เห็นเขาบอกว่าต้องรอผลนะคะ 9 โมงเนี่ย ถึงจะให้พวกเราไปได้นะคะพรุ่งนี้เช้านะคะ เพราะว่าต้องรอผลออกผลตรวจออกนะคะ เราก็เหมือนไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็เลยไปถามอีกนะคะเขาก็บอกว่าอ๋อไม่ต้องนะคะ ดีนะคะที่ไปถามอีกเนี่ย ตั้งใจจะนอนในรถแล้วนะคะ คืนนี้นะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อเนี่ย เราก็เพียงแค่เอา2ใบนี้นะคะ ยื่นให้เจ้าหน้าที่นะคะ ใบที่เราแบบเราตรวจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผลมันยังไม่ออกเงี้ย เอาใบนี้ให้เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะออกเดินทางต่อได้แล้วนะคะ แล้วก็รอผลตรวจออกพรุ่งนี้เช้าตอน9โมงนะคะ เท่านี้นะคะก็สามารถที่จะไปต่อได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ พระอาทิตย์ก็ เริ่มจะตกดินแล้วนะคะทุกคน ว้าวทุกคน นี่นะคะก็จะมีเหมือนด่านตรวจนะคะทุกคน ก็แค่ตรวจ พาสปอร์ตนะคะแล้วก็แบบว่าถ่ายรูปไว้นะคะ ก็ถามว่าเราจะไปไหนมาจากไหนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ตรงนี้ก็เป็นด่านแบบเหมือนแบบข้ามแดนนะคะ ข้ามเขตเนี้ยนะคะ ก็เจ้าหน้าที่ติดอาวุธนะคะ ก็เพราะตรงนี้มันใกล้กับ เขตแดนนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเบียนจิ้งอ่ะ เขตแดน ที่แบบระหว่างประเทศอ่ะ มีลืมนะคะเพื่อนตรงนี้ก็เลยต้องแบบ หนาแน่นนิดนึงนะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเขาก็ให้เราไปต่อได้นะคะ เจ้าหน้าที่น่ารักค่ะพูดจาไพเราะมาก ทุกคนดูอุโมงค์นี้ดิเห็นปะ เห็นป่ะแต่ละอุโมงค์แต่ละที่เนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆมันแบบน่ารักดีนะคะ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันค่ะบีชอบนะชอบดูอุโมงค์จังเลย คล้ายเมืองไทยเลยนะคะ พืชผักนะคะก็ คล้ายๆคล้ายเหมือนเลยนะคะบีว่าเหมือนอะ จิ่งหงนะคะก็ ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมีเพื่อนเราอีกคนนะคะ ทุกคนจำคนมาเก๊าคนนั้นได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับเขานะคะ ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากทางด่วนกันแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคะขนาด เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ทางด่วนนะคะตรงป้อมนี้นะคะ ก็รูปแบบก็แตกต่างออกไปนะคะแต่ละพื้นที่เห็นไหมคะสวยดีนะคะน่ารักดีนะคะเห็นไหมเราไปแต่ละที่นะคะไม่เคยเหมือนกันเลยนะคะก็จะมีความแตกต่างนะคะเพื่อน นะคะ ดูแบบนะคะนี่12ปันนานะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
你好，好，谢谢您。
เรียบร้อยนะคะ268หยวนนะคะทุกคนของด่านนี้นะคะแต่จริงๆแล้วก่อนที่เรามาเนี่ยเราขึ้นลงทางด่วนหลายรอบมากนะคะ เฮ้ยบรรยากาศทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะต้นไม้นะคะแล้วก็สถาปัตยกรรมอาคารโครงสร้างต่างๆนะคะทุกคน มีช้างด้วยนะคะทุกคน ว้าว
经过第二条，请走左侧车道。请
แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็จะจอดรถตรงนี้ก่อนนะคะแล้วปั่นจักรยานเข้าไปดูข้างในนะคะว่า มันมีที่จอดไหมนะคะ เดี๋ยวจะเรานัดเพื่อนไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวไปดูว่ามันจะมีที่จอดรถที่ดีกว่านี้ไหมนะคะ เฮ้ยทุกคน ก็เหมือนเชียงใหม่เหมือนกันนะคะเชียงใหม่เมืองเก่านะคะ ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มานัดเจอกับอาถางนะคะทุกคนจำอาถางได้ไหมคะอาถางที่อยู่ข้างหลังทุกคนจำได้ไหมคะ ก็อาถางเนี่ยเขาลี้มาก่อนนะคะมาจากต้าหลี่มาก่อนเรา2 วันนะคะเพราะว่าหนาวจัดนะคะทนไม่ไหวนะคะคนอายุมากอะเนาะแล้วเราก็ค่อยตามอาถางมาทีหลังนะคะแล้วพอเรามาถึงที่12ปันนานะคะแล้วก็เลยนัดอาถางนะคะมาทานข้าวด้วยกันค่ะอันนี้นะคะก็เป็นผัดนะคะผัดเครื่องในนะคะทุกคนและอันนี้นะคะก็เป็น เหมือนต้มหัวปลานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานพาเพื่อนๆไป ตลาดนะคะถนนคนเดินอ่ะบีก็เรียกไม่ถูกนะคะตลาดกลางคืนนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆทุกคนไปกันค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยมีร้านเปิดนะคะเหมือนถนนคนเดินเชียงใหม่เลยเนาะ แล้วก็จะจอดจักรยานไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ร้านที่นี้ก็น่ารักนะคะทุกคน น่ารักเนาะ อันนี้เราเป็นตำตีนไก่นะ คืออยากรู้มากเลยไอ้ในถังอันนั้นอะ ไอ้ถังเนี้ยมันคือน้ำอะไรเนาะ แล้วที่อยู่ในขวดเป๊ปซี่มันจะเหมือนน้ำปลาไหมอะ
虾和黄瓜和洋葱可以，可以，虾35啊，虾是35的。
แล้วก็มีข้าวเหนียวสับปะรดด้วยนะคะทุกคน นี่ก็น่าจะเป็นชาวเขานะคะเพื่อนๆ ปิ้งย่างนะคะ ก็เงียบเหงามากเลยนะคะทุกคน <laughs> แบบว่าไม่มีคนเลยอะ มะม่วงหรือมะละกอ สับปะรด แล้วก็ เสาวรสนะคะ อ้อย นี่นะคะ ตรงข้ามนะคะ ก็มีร้านชาผูอ่าวนะคะเพื่อนๆ ก็มีร้านขายเครื่องประดับมากมายนะคะเพื่อนๆ ก็มีร้านขายเครื่องเงินนะคะ แจกันไม้นะคะ ภาชนะไม้นะคะ ก็มีร้านเขียนภาพวาดภาพล้อด้วยนะคะทุกคน เนี่ยมีเด็กน้อยเป็นแบบอยู่นะคะ ทุกคนร้านนั้นมีเขียนเป็นภาษาไทยด้วยอ่ะ เอาละแมน เอาละแมน มันแปลว่าอะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองสั่งส้มตำร้านนี้ดูนะคะ ก็เป็นแบบไต่สู่นะคะ ก็คือคนกลุ่มชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ตะ ไทยนะคะ ไทยลื้อนะคะ เฮ้ยทุกคน ใส่ซอสศรีราชาด้วยนะ อะไรอ่ะอันนั้นอ่ะไม่รู้นะแบบเฮ้ยเครื่องปรุงก็เยอะเยอะกว่าบ้านเราอีกนะเอาจริงแล้วอะดูดิ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ这里是มาแล้วนะคะทุกคนเหมือนปะ เหมือนส้มตำมะแต่ใส่ซอสพริกด้วยนะเดี๋ยวเราไปชิมกัน อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมาก
เหมือนของไทยไหม
หมุน
เหมือนส้มตำไหม
หมุนสองตำ
เผ็ดไหม
เผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อย <laughs> อาถางบอกว่าเผ็ดนิดหน่อยนะคะเหมือนนะคะเดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะเพื่อนๆเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว 这有鸡吗？没有。
เนื้อ
什么芝麻？芝麻你不吃的？
ทุกคนเมื่อกี้เขาใส่ซอสพริกศรีราชาด้วยใช่ไหม งั้นมันก็ไม่แย่นะ
这可以啊。
ใส่ซอสพริกก็อร่อยอยู่นะคะก็เป็นเปรี้ยวๆอ่ะเปรี้ยวๆเผ็ดๆนี่บอกไม่เผ็ดนะเผ็ดนะเนี่ย ใช้ได้เพื่อนๆก็คือใกล้เคียงอ่ะใกล้เคียงก็ เหมือนแต่ไม่ใช่เหมือนทั้งหมดเนาะก็เมื่อกี้ใส่ซอสพริกด้วยอ่ะได้อยู่นะ ทุกคนคะแล้วสำหรับคืนนี้นะคะบีก็ปวดขามากเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะบีก็พาเพื่อนๆมาที่ตลาดถนนคนเดินนะคะจิ่งหงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและเดี๋ยววันนี้บีขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ร้านนี้ขายดีมากนะคะทุกคน